ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่เพิ่น50มาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เขียนเลขไปเสี่ยงหางเดียวนะคะ แล้วก็ฝันว่าได้เข่าเต็มเลยนะคะมีแต่เข่าเปลือกนะคะ แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่บุญมีนะคะ ปู่บุญมีบอกผู้ชายมาบอกเลขแม่เพิ่นนะคะสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่เพิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนั้นนนทิยามาตามแม่เพิ่น
อา จ้า
แม่เพิ่นบ่ทันฝัน
บ่ทันฝัน
พ่อโจ้ฝัน
อืม
พ่อโจ้ฝันว่าขับรถเก๋งคันนี้ ไปเบิ่งหลาน ตึกแฮมันบ่
ตึกแห่
นะคะ ทะเบียนรถมันเป็น
3603
3603 FC เพิ่นบัดไปซื้อประเทศลาวเพิ่นถูก03เพิ่นเลยฝากมาให้แม่เพิ่น
อืม จ้า
คุณนวลนภา ฝากมาให้แม่เพิ่น300ถึงมือแล้วนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
เพิ่นโชคดีลาวเพิ่นก็บอกว่า
จ้า
จ้างใดเพิ่นก็รอไทยคือเก่าที่ FC ฝากมาให้ตอนนั้นมันเป็นเลขไทยหายไปแล้วเด้อค่ะนะคะคุณชวนพิษกับคุณพ่อแดงนะคะ
อืม จ้า
เป็นเงิน500มอบไปรอบแรกแล้ว อันนี้เลขลาวให้ไปแล้ว
จ้า จ้า
ฝันดีพ่อบ่เนี่ย
เราก็เอาเลขไทยตั่วบัดทีนี้
บ่ค่ะ เอาเลขไทยบ่
เอาเลขไทยตั่วบัด <laughs> เลขลาวเราบ่
ได้ยินว่าโทรหาหนูบ่แม่หาเบอร์โทรบ่เจอ
อาโทรหามื้อเช้าหาเบอร์โทรแม่นนทิยาบ่พ้อจักว่าเขียนไว้ไส บัดเมมก็เมมบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเนาะแต่ว่าโทรมาได้แล้วล่ะบัดนี้สิให้เด็กน้อยเมมไว้ให้
บ่รู้ตื่นเช้ามามีแต่คิด บอกให้น้องนุ่นป้าอาบน้ำแต่งตัวคิดมีแต่อยากมาหาแม่เพิ่นบ่รู้ว่า
อา
เขาเอิ้นหยังฮะ บวงสมพลกันหรือเปล่าคิดเห็นแต่หน้าแม่เพิ่นนะคือมีลางสังหรณ์ว่ารู้ว่าเพิ่นฝันแล้วจังซี่นะหนูบ่คักใจหนูเลยโทรถามนั่นล่ะแม่เพิ่นฝันไปนะ
อยากมาอำลำๆๆแต่ อา ฝันแล้ว แต่ว่าฝันเห็นปู่บุญมีเดะบัดทีนี้
นั่นนั่นนั่นแม่สวดมนต์หาปู่บ่
มื้อวันพระนั่นล่ะ ก็จุดธูปหาพี่ชายล่ะแต่ว่ามันมาบ่ได้ว่ะ
มาบ่ได้
มื้อวันพระ
ปู่มาแทนบ่ค่ะ
ปู่มาแทนเดะบัดทีนี้
แม่นี่
อืม
ก็บ่แม่นปู่บุญมีนี่บ่มาบอกงวดนั้นที่ 92น่ะ
แม่นนี่ล่ะปู่บุญมีแม่นแม่น92
หางเดียวก็คือปู่บุญมีแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่พี่ชายบอกเนาะ 50เนาะ
แม่น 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 แม่น
ปู่บุญมี
ปู่บุญมีมาเลยบัดทีนี้
ปู่บุญมีตายอายุจักปี
ฮ้วยอย่าไปถามตัวนั้นเถาะมันจื่อบ่ได้เอาตัวเพิ่นบอกเราจังๆนี่ล่ะ
ปู่บุญมีมาว่าจั่งใดแม่
ปู่บุญมีอั่นบ่มันสิมีผู้หนึ่งว่า เขาเจ้าปลูกบักเงาะอยู่สวนให้ไปชมว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
ให้ไปชมสวนบักเงาะ
จ้า
แต่ว่าย่างเข้าไปนั่นว่ากิโลเดียวก็ฮอดป่าบักเงาะ
จ้า
ย่างเข้าไปกิโลเดียวเด้อจำไว้เด้อเพิ่นว่ากิโลเดียวเด้อ ฮอดป่าบักเงาะมันเข้าไปแล้วมันเป็นศาลา เป็นศาลาคือเป็นอยู่วัดป่าคือเป็นหยังนี่ล่ะ
จ้า จ้า
บัดทีนี้เสียงพระเทศน์ว่อนว่อนว่อนลูกเว้ามาล่ะขนคิงลูกพู้นน่ะเห็นบ่
อื มขนหัวก็ลุก
เสียงเทศ เสียงเทศอยู่วอนๆอยู่มื้อใดจนคิงเฮา
อื
สองสามลาบแล้วนะเนาะ
มคืออยู่ในวัดนี่บ่แม่เอาฝันเป็นเรื่องเป็นราวแท้
แม่น แม่นฝันโดนปานนั้นล่ะ
จุดธูปหาเพิ่นแล้วฝันเลย
จุดธูปหาแต่ว่าจุดธูปหาพี่ชายแต่ว่าเป็นพระมา
พระปู่บุญมีมาแทน
เราสิเทศ เราสิเทศวอนๆอยู่เอ้า เสียงพระเทศองค์นี้คือเสียงหลวงปู่บุญมีแท้เฮาว่าจั่งซี้
ค่ะ
คือเสียงหลวงปู่บุญมีแท้ เข้าไปแม่นอีหลี
อืม
เราเทศวอนๆอยู่เอ้าปู่คือมาอยู่จั่งซี้พะนะว่า
ฮะขนาดหนูบ่เคยรู้จักว่าหนูก็ขนหัวลุก
จั่งซั้นแหล้ว
อืม
เทศวอนๆอยู่เอ้าก็เสียงเทศเราสิเสียงใหญ่แม่นบ่
จ้า
เทศเสียงวอนวอนเอ้าเสียงคือหลวงปู่บุญมีแท้เสียงนี่
จ้า
เราก็เลยเข้าไปเห็นยายบุญศรีไทบ้านเรานี่ล่ะก็ตายแล้วอยู่ศาลานำเพิ่นนั่น
จ้า จ้า จ้า
แต่ว่ายายนั่นก็ตายแล้ว
ปู่ก็ ตายคือกัน
แม่น บัดทีนี้เราเลยว่าเอ้า คือจั่งมาอยู่จั่งซี้ ศาลาสร้างบ่ทันแล้วเดะหนูพะนะว่าเพิ่นสิเอิ้นแม่เพิ่นสิเอิ้นแต่หนูเพิ่นหนูเพิ่นนะ
ค่ะ จ้าจ้า
สร้างบ่ทันแล้วเดะหนูเพิ่นพะนะว่าเอ้า
จ้า
จั่งใดคือมาอยู่จั่งซี้ล่ะปู่พะนะเอ้าปู่มาอยู่จั่งซี้ล่ะพะนะบัดทีนี้ยืนคุยกัน
อืม เว้าคือคนบ่ทันตาย
แม่นเลาเลยว่าเดี๋ยวเด้ออย่าฟ้าวไป เดี๋ยวปู่สิไปเอาน้ำมนต์มารดหัวให้เลาว่า
อืมฝันดีเพิ่นก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองเฮ็ดคือพระปกติทุกอย่าง
แม่น แม่ก็เลยนั่งลงเลยนบมือก้มหัวลงจั่งซี้เลาเลยเอาน้ำมนต์นั่นฉีดเป็นคือท่อประปานี่ล่ะฉีดใส่
<laughs> รถ
จนว่าหนาวแหม
อืมฝันดีฝันดีแม่
ฝันดีบ่จั่งซั้น
ฝันดีฝันว่าได้รดน้ำมนต์นี่สุด
เลารดน้ำมนต์ให้
เป็นสิริมงคลกับตัวเองเลยฝันดี
ก็เลยว่านั่งลงหนูเพิ่นแม่ก็นั่งลงเลยนบมือขึ้น งบก้มหัวลงจั่งซี้อธิษฐานเอาอยากได้หยังพะนะ เราก็เลยอธิษฐานเอา
อืม
ก็ขอว่าให้มีโชคมีลาภอิหยังเราก็อธิษฐานไปนั่นนะ
จ้า
บัดทีนี้เลาเลยว่า นั่น ของปู่อยู่ในกล่องนั่นเพิ่นว่า
จ้า
ของปู่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเลาว่า เรียกเอาอยากได้อันใดเลาว่า
อืม
เราก็เลยเรียกเอา เรียกเอาแล้วอันประดับประหลัดขิกเราสิมักเฮ็ดจั่งซี้นะเราเลยว่าโอ๊ยอันจั่งซี้บ่เอาดอก ว่า <laughs> จั่งซี้เราก็เลยจับออกเราเอาแต่พระ
อื ม
บัดทีนี้มียายท่านี่ล่ะแต่กี้ก็เคยไปวัดนำกันเลาเลยว่ากูอยากได้นำมึงน่ะแหมพระพะนะ ก็เลยว่าบ่เพิ่นให้ข้อยแล้วข้อยสิเอาข้อยบ่ให้เจ้าเจ้าไปเรียกเอาอันใหม่เราว่าจั่งซี้
จ้า
เลายายนั่นเลยเครียดย่างหนี เลยย่างหนี
อืม
สองตัว
ไปเลือกเอาพระเอาอันนี้มีฮอดเลขติอยู่ในหั้น
แม่น บ่มีผู้บ่มีเลขแต่ว่ามีผู้หนึ่งบอกสิแม่นพระบอกบ่ได้แม่ว่า
เพิ่นให้ผู้อื่นบอกแทน
แม่น
คนนั้นตายไปคนที่บอกเลข
บ่ทันตาย
จ้า
บอกเพิ่นบอกให้บอกเรานั่นล่ะ
บอกให้ผู้นั้นมาบอกเลขแม่
แม่นแม่น ซื้อเอาโลดงวดนี้
โตใดล่ะแม่
24เลขบ่คือบ้านเขาดอก
หันตัวดี
1124
บอกสามโต
แม่น
หันตัวดีมันบ่ได้อั้นนะคันไปคือบ้านเขามันก็อั้นมันก็ซื้อบ่ได้ตั่ว
ฮะ แม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
คันมันบ่คือเขาตัวมันซื้อง่ายมันบ่อั้น
ไปคำชะโนดมื้อวานยายนั่นบอกแม่
อืม
2442แหม
บอก
แต่ว่าเลขบ่คือเขาเจ้าดอก ลองซื้อเบิ่งเด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> ผู้ใดเห็นก็ลองซื้อเบิ่ง
เพิ่นบอก 3โตบ่แม่นบ่แม่
เพิ่นบอกสองตัวแต่ว่าแม่ว่าไปกิโลหนึ่งแม่นเลยคิดว่ามันเป็น124
บ่ความเป็นจริงเพิ่นบอก2 โต
แม่น แม่นเพิ่นบอกสองตัวเพิ่นบอก24เพิ่นบอก24
44หนูเลยบอกว่า44มันต้องเป็น24อย่าเว้าหลายตัวอย่าเว้าหลายตัวเลขเล่าออก 24ออก242นั่นหนูว่าเป็น <laughs> อันนี้พิจารณาได้ค่ะ
อา <laughs> อา อา
FC นะคะมันก็จะมองได้หลายมุม24อาจจะเป็น44ก็ได้นะคะ
อืม เฮาก็ว่ามัน24นั่นล่ะมาแท้เลยงวดนี้ ตาโจ้ก็ว่าอยู่เลาก็ว่าเลาได้ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
บ่
แม่นเลาว่า
งวดที่ผ่านมาหนูมาสัมภาษณ์
นั่นล่ะนั่นล่ะเลาว่า
พ่อโจ้ฝันไหม สัมภาษณ์ยายเพลินเลยไม่ต้องมาสัมภาษณ์พ่อโจ้ตัวเดียวกัน50เหมือนกันว่าซั่น
ฮะ งวดนี้เลาก็ได้
วันนี้เพิ่นก็ได้ตัวเดียวกัน
เลาได้412
412 เอาเนี่ยก็ตัวเดียวกัน
แม่น แม่นเลาเลยว่าตัวเดียวกันนั่นล่ะยายเลาว่า หาไปเสี่ยงเราก็เสี่ยงอยู่เดะ
บ่ค่ะฝันบ่
ฝันว่า
อันเลขมาน่ะ
แม่น
ฝันวางใด
ฝันว่าไปขนข้าวแหม
บ่ ก็ฝันดีตัวซั่น
ไปขนข้าว
เลขไอ้เจ้าโบ้น่ะ
แม่นแม่น
อ้า
15นั่นแหม
เข้าหยังเข้าเปลือก
ข้าวเปียกแหม
หลายบ่
หลายแหมไปขนเอาแหม
อ้าวมันบ่เข้าแล้วติซั่นน่ะบ่แม่นอันนี้เป็นบนอันนั้นเป็นล่างบ่
จักแหล้ว เอาให้เขาเจ้านำแหน่เขาเจ้าสิว่าให้เรา
เอา 15มันบ่แม่น
แม่น15ที่เราตัวบอก
ที่ว่าไอ้ อัน
แม่น
เลขอันเจ้าโบ้คาบเลขอะนะอันนี้เลขม้าเนาะ
แม่นแม่นตัวบอกอะ <laughs> เลขหมา อา
เอาจังสิเข้าใจง่ายเนาะเพิ่นสิว่าเอา15มาจากไหน
แม่นแม่น เออ
อันนี้เล
เจ้าผู้นั่น
ขเจ้าโบ้ เจ้าโบ้นี่ม้าคาบเนาะ
ตัวว่าอั่นเราบอกให้ว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่เราเลยไปเสี่ยงอะน่ะ เสี่ยงแล้วฝันว่าไปขนข้าวข้าวเปียกนี่หลายหลายเป็นถุงเป็นถุงอยู่ ขนเอาซะว่าซั่นแหมนนทิยา
เอาคือฝันดีแท้
ฝันดีบ่จั่งซั้น
คือเสียงเลขหางเดียวเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
ก่
เสี่ยงเลข15ตัวเดียวมื้อนั้น
อนสิเอา 24 มา
แม่นแม่นก่อนสิแม่น
อ๋อ
ที่มื้อตัวมาบ่ได้เลขนั่นน่ะ
เอาพี่น้องเว้าใหม่
เว้าใหม่
<laughs> แม่เพิ่นสรุป
อืม
เพิ่นก่อนจะมาฝันได้เลข24น่ะเพิ่นเอาเลขเจ้าโบ้หมาเพิ่นนี่ล่ะคาบเลขให้มื้อนั้นนนทิยาตั้งกล้องลงคลิปไปเมื่อวานนี้
อืม
เอาไปเสี่ยง1หาหางเดียวฝันว่าได้ขนเข้า
ขนข้าว
ขนไปใส่เข้า
ขนข้าวออกมาบ้านแหม ข้าวมันหลายแหม เป็นถุงเป็นถุงข้าวเปียกแหม เต็มอยู่เลยว่าขนมาบ้าน ไปคือจั่ง
เอาเพิ่นสิมาถามหาเลขบ้านอีกติแม่บัดนี้
บ่คันมาฮอดบ้านเดะว่าไปขนเอาแลลุงว่าจั่งซี้ล่ะ
ขนเอาแต่ว่าบ่ทันมาฮอดบ้าน
แม่นแม่นแม่น
มันก็มีแต่1หาหางเดียวพี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ
อืม
เลขที่แม่เพิ่นฝันว่ามีคนมาบอก24น่ะอาจจะเป็นบนเลขเจ้าโบอาจจะเป็นล่างนะคะเพิ่นเอาไปเสี่ยงคือ1หาหางเดียวฝันว่าได้ขนเขาได้หลายคักบ่
แม่นหลายเดะ ข้าวเปียกนั่นหลายเดะ
นะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่จบบ่ได้15นำเด้นี่เนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็สิซื้ออยู่
<laughs> แม่น เฮาว่า สิเว้าให้ฟังนั่นน่ะ
มี FC ว่าคอมเมนต์อยู่ว่าลุ้นนะว่าเจ้าโบ้จับได้1แล้วอย่าบอกนะว่าตัวที่2เป็น5เป็น 5จริงๆตรงเลขที่คิดไว้เลยว่าซั่นนะคะ
อ้อ เออ เออ หั้นล่ะก็เลยไปเสี่ยง
เพิ่นเอาเลข15ไปเสี่ยงเพิ่นฝันว่าได้ขนเขานะคะข้าวเปลือก
ขนข้าว ข้าวเปลือก
หลายสอบมันบ่แม่
หลายอยู่เดะ
บ่ทันได้ขนมาบ้านเฮาก็เลยบ่เว้าเรื่องเลขบ้านเนาะ
แม่น แม่น
ขนใส่รถคันใดบ่มีบ่รู้
บ่มีมีแต่อั่นลุงว่าขนเอาแต่แม่ข้าวสูสูสิมาไว้หยังสิคนสิลักเอาหั้นนะ
คันแม่นหนูฝันนี่เข้าเด้นี่
เข้าเลยแม่นบ่
หนูเคยเสี่ยงเลข ฝันว่าไปเกี่ยวเขาเลขเขา
อา
แล้วก็เสี่ยงตอนนั้นเสี่ยงเลข สองคู่แล้วก็ฝันว่าได้หนึ่งเขาแล้วก็เอาข้าวเหนียวน่ะมาเท เอาใส่กล่องอ่ะเข้าเต็มๆเลยแม่แม่เพื่อนบ่เคยฝันแบบนี้แมันบ่
เข้าเลยแม่นบ่ บ่
อ้าวให้ FC พิจารณาให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นเอาน้อยๆสองคู่เด้อพี่น้องนะคะ
<laughs> เอาน้อยๆส่ำนั้นล่ะ
ฝันดีฝันดีโบ
อืม
มันหันหลังให้ FC โชคดีน้ำเด้อขอบคุณแม่เพลินนะคะ
โอ้เลาบ่ค่อยสำบาย <laughs>
ขอให้ FC พิจารณานะคะ
จ้าจ้า
เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณหลายๆที่
มันมีสองตัวเท่านั้นล่ะ
ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะ ที่ฝากเงินมาให้แม่เพลินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอน ผู้ใดจะฝากให้รอบสองรอบสามก็นำส่งให้นะคะ
จ้า จ้า
ให้โชคดีกับแนวทางของแม่เพลินนะคะ
จ้า จ้าจ้าโชคดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ <laughs> ฮะ ควรขนคิงลุก